ก้านกล้วย กลับมาแล้ว และครั้งแรกในไทย กับโชว์สุดมหัศจรรย์ KHAN KLUAY Live Experience กันตนานำก้านกล้วยภาพยนตร์แอนิเมชันขวัญใจคนไทย กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่กับโชว์สุดมหัศจรรย์ซึ่งถือเป็นครั้งแรก ในประเทศไทยกับ KHAN KLUAY Live Experience แอนิเมชันระดับตำนานกลายเป็นโชว์สุดอลัง แบบไลฟ์บนจอ Virtual Screen ขนาดใหญ่สุดล้ำนำทีมโดยเวลดิษกรดิษยนันท์กัญจาฤก Executive Producer จัดมาพร้อมกับโชว์สุดพิเศษแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ต้องบอกว่า KHAN KLUAY Live Experience เป็นมิติใหม่แห่งความบันเทิงผ่านการเล่าเรื่องตำนานของก้านกล้วย ช้างฮีโร่แห่งกรุงศรีอยุธยาภาพยนตร์ก้านกล้วยภาคหนึ่งซึ่งเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ผู้ชมจะได้สัมผัสประสบการณ์สุดล้ำกับการดูโชว์ที่สร้างเสียงเอฟเฟกต์แบบเรียลไทม์โดย Foley Artist แบบมืออาชีพที่ได้อู่ไตรเทพวงศ์ไพบูลย์มาดีไซน์ควบคุม จากเบื้องหลังจะมาอยู่เบื้องหน้าผู้ชม แสดงกันสดๆ ด้วยอุปกรณ์สร้างเสียงประกอบจำนวน 100 กว่าชิ้นเพื่อบรรยากาศที่สมจริง และชมดนตรีสดโดยวง Chamber Orchestra ที่จะยกมาแสดงแบบครบเครื่องหน้าผู้ชม เพิ่มสีสันให้กับ Original Soundtrack ให้เต็มอิ่มในทุกอารมณ์และพาทุกคนดำดิ่งสู่โลกมหัศจรรย์แห่งการสร้างสรรค์ณแคนทาน่า Virtual Production Studio งานนี้แฟนๆ ก้านกล้วยและผู้ชมไม่ควรพลาด KHAN KLUAY Live Experience เปิดการแสดง 16-18 พฤษภาคม 2568 นี้เพียง 5 รอบเท่านั้น ณ แคนทาน่า Virtual Production Studio แยกเหม่งจ่ายรัชดาภิเษกบัตรราคาเริ่มต้น 1,800 บาท จองบัตรได้แล้ววันนี้ Ticketmelon พิเศษ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปีเข้าชมฟรี โดยเด็กแต่ละคนต้องมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างน้อยหนึ่งคน นั่งในที่นั่งเดียวกับผู้ใหญ่ KHAN KLUAY Live X เตรียมพบกับค่ำคืนแห่งความมหัศจรรย์ ที่จะพาแฟนๆหวนคืนสู่โลกแห่งจินตนาการ จากแอนิเมชันไทยในความทรงจำของทุกคน พร้อมฉลองครบรอบ 19 ปีกับมิติใหม่แห่งความบันเทิงที่จะเนรมิตผ่านการเล่าเรื่องของ ก้านกล้วย ตำนานช้างฮีโร่ในสมัยอยุธยา สัมผัสดนตรีสดโดยวง Chamber Orchestra ที่จะบรรเลงบทเพลงจาก Original Soundtrack ของเรื่องราวอันน่าประทับใจ ครั้งแรกในประเทศไทย กับการสร้างเสียงเอฟเฟกต์แบบเรียลไทม์โดย Foley Artist มืออาชีพผสานเทคโนโลยีภาพสุดล้ำ และระบบเสียงที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกมหัศจรรย์แห่งการสร้างสรรค์ กับประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนทุกมุมมองของคุณ ที่ Cantana Virtual Production Studio รอบการแสดง วันศุกร์ที่วันที่ 16 พฤษภาคม 2568 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 1 รอบการแสดง วันเสาร์ที่วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีและ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 2 รอบการแสดง วันอาทิตย์ที่วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 13 นาฬิกา 30 นาทีถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีและ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 2 รอบการแสดง